สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการนำสวิตช์ที่เป็นสมาร์ทสวิตช์นะครับไปใช้งาน แล้วก็การที่เราจะต้องทำการลิงก์กับแอปพลิเคชัน เพื่อให้สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับ จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นสวิตช์ที่เป็นสมาร์ทสวิตช์นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราสามารถสั่งงาน หลอดไฟหรือสั่งงานสวิตช์พวกนี้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ต่อไปผมจะอธิบายเกี่ยวกับว่าอุปกรณ์มันทำงานคร่าวๆยังไง มีการลิงก์กับอุปกรณ์ ตัวไหนกันบ้างก่อนที่จะจะเป็นสมาร์ทสวิตช์ที่ใช้ในบ้านได้นะครับ อุปกรณ์ในนี้นะครับก็จะมี Zigbee Gateway นะครับ มีสวิตช์นะครับ แล้วก็มีหลอดไฟที่มีอยู่แล้วในบ้าน แล้วก็ในนี้จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ที่กระจายภายในบ้านของเรานะครับ เป็นสัญญาณ Wi-Fi ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ สองจุดสี่ จี นะครับ มาดูการทำงานของมันนะครับ ว่าทำงานยังไง สัญญาณ Wi-Fi ก็จะส่งสัญญาณเข้ามาหาตัว Gateway นะครับ Gateway ตัวนี้ชื่อว่า Zigbee Gateway เป็นสัญญาณ Zigbee ที่เอาไว้สำหรับทำ Smart Home เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่สั่งงานไปหาตัวสวิตช์อีกทีหนึ่ง Gateway หนึ่งตัวเนี่ยสามารถที่จะต่อสวิตช์ได้ประมาณ สี่สิบ ตัวนะครับ โดยระยะประมาณไม่เกิน สามสิบ เมตร มันยังสามารถที่จะลิงก์ไปถึงนะครับ ขณะเดียวกันสวิตช์แต่ละตัวก็สามารถที่จะมีตัวที่จะทวนสัญญาณของมันเอง ให้สัญญาณไม่ ไม่ สูญหายไปนะครับ ถ้าเกิดสวิตช์อยู่ใกล้ตัวมัน ตัวอื่นมันจะเป็นการทวนสัญญาณไปในตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตัวสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องไปถอดสวิตช์ตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่สวิตช์ตัวนี้เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะต่อปกติเข้าไปหาหลอดแต่ละอัน มาดูกันว่าที่สวิตช์ตัวนี้มีอะไรพิเศษกว่าสวิตช์ธรรมดานะครับ มาดูที่ ตัวนี้นะครับ นี่คือหน้าตาสวิตช์นะครับ ด้านหลังมันนะครับ เห็นไหมครับ มีขั้วต่อ อันนี้เป็นสวิตช์แบบสองช่องนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เราจะต้องต่อสายที่ไปหลอด แอล สอง แอล หนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายลายที่เข้า เหมือนกับสวิตช์ปกตินะครับ สายลายเข้า แล้วก็ จากสายไปหลอด สอง อัน แต่สิ่งที่พิเศษมากกว่าสวิตช์ปกติก็คือมันจะมีตัวต้องการสาย neutral นะครับ สวิตช์ตัวนี้เราเลือกใช้สวิตช์ที่มีสาย neutral เพราะว่าเราต้องการความเสถียรของสวิตช์เองนะครับ โดยเลือกใช้แบบมีสาย neutral เพราะฉะนั้นเราต้องมีสาย neutral สายไฟ neutral เข้าสาย neutral เข้ามาที่ตัวสวิตช์ด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าสวิตช์ต่อเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ test โดยต้องยังไม่ต้องต่อสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้นะครับ เราสามารถโดยการลองกดปุ่มดูว่าสวิตช์ไฟติดไหม เราลองกดปุ่มดูนะครับ เห็นไหมครับ กดติด กดอีกทีก็ดับนะครับ กดอีกที อีกหลอดหนึ่งก็คือติด ดับ ติด ดับนะครับ สวิตช์ต้องทำงานได้ปกติโดยที่ยังไม่ได้ลิงก์เข้าสัญญาณ Wi-Fi หรือลิงก์เข้าแอปพลิเคชัน อันนี้คือปกติ ก็คือใช้งานได้ปกติตามที่สวิตช์ปกติทั่วไปทำได้ แต่วันนี้เราจะมาอธิบายการที่จะมันจะลิงก์เข้ากับแอปพลิเคชัน เพื่อจะสั่งงานผ่านมือถือนะครับ ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่มารู้จักกับ Smart Life App นะครับ เรามาที่ถ้าเกิดเป็น Android นะครับ มาที่ Google Play นะครับ เข้าไปที่ Google Play นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปพิมพ์คำว่า Smart Life นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ S M A R T เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา Smart Life ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นจะดูหารูปที่เป็นรูปที่เป็นบ้านอย่างนี้นะครับ Smart Life Smart Living นะครับ ก็เราก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นตอนนี้ผม install หรือลงโปรแกรมลงแอปพลิเคชันไว้ในมือถือแล้ว มันก็แค่มีปุ่มเปิด แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ท่านสามารถที่จะลงโปรแกรมจากที่นี่ได้ หลังจากลงโปรแกรมแล้วเนี่ย ท่านสามารถที่จะ register หรือว่าก่อนที่จะล็อกอินเข้าไปจะต้องมีการ sign up เหมือนกับเราเราเข้าไปใช้แอปพลิเคชันทั่วๆไปนะครับ จะต้อง sign up เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็จะใช้งานแอปพลิเคชันของเขาได้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เอ่อ เราเข้าไป เราก็สามารถที่จะใช้อีเมล แล้วก็ใส่ password ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องมีอีเมลไว้ก่อนล่วงหน้าในการที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ อาจจะไปเปิด Gmail ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเข้าแอปพลิเคชัน หลังจากผมเข้าในแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นี่ปุ่ม Home นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีหน้าตามีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย เพราะว่าผมได้ add อุปกรณ์เข้าไปในในแอปพลิเคชันนี้หลายตัวแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำการ add อุปกรณ์ใหม่เข้าไปนะครับ จะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะมาสาธิตวิธีการ add อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการควบคุมหลอดไฟนะครับ วันนี้ผมบอกเรามีแอปพลิเคชันชื่อว่า Smart Life นะครับ เรามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Gateway Zigbee Gateway นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณไปหาสวิตช์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราต้อง add อุปกรณ์พวกนี้เข้ามาในแอปพลิเคชันนี้นะครับ เหมือนกับก็คือในแอปพลิเคชันก็ทำการลิงก์ระหว่างอุปกรณ์ตัวนี้เข้ากับ Wi-Fi แล้วก็ลิงก์ระหว่างตัวสวิตช์ตัวนี้มาเข้ากับ Gateway เพื่อจะให้สามารถสั่งงานจากตัวแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ Smart Life Application นะครับ คลิกเข้าไป แล้วมองที่มุมขวาบนเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกที่ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อจะ add อุปกรณ์เข้าไป นี่คือหน้า Home Screen คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ ด้านซ้ายมือจะเป็นชื่อของกลุ่มของอุปกรณ์ที่เราจะ add นะครับ ขวามือจะเป็น list ของอุปกรณ์ของชื่อนั้นๆ สมมุติเรามาคลิกที่ ปุ่มของเอ่อ กล้อง smart มันก็จะขึ้นของกล้อง smart ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราต้องหาคำว่า Gateway Control นะครับ อยู่ที่ไหน Gateway Control อยู่ที่นี่นะครับ เราคลิกเข้าไป Gateway Control นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ในช่องขวามือเนี่ยเป็นกลุ่มของ Gateway Control ทั้งหมด ให้เรามาเลือกที่ตัวแรกนี้นะครับ ที่เขียนว่า Gateway ซิก บี นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวปุ่มจุด แอล อี ดี เหมือนของจริงเลยนะครับ ของจริงก็มี แอล อี ดี อยู่ด้วย สองตัวตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ นะครับ แล้วในนี้ก็จะถามเราว่า จะบอกเราว่าให้เราใช้ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Wi-Fi เท่านั้นนะ นะครับ เพราะฉะนั้นในเนี้ย ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่เหมาะเครื่องหมายกากบาท เพราะนั้นเครื่องหมายถูกที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นหมายความว่ามือถือของเราเนี่ยจะต้องต่อกับ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อยู่เท่านั้นถึงสามารถที่จะใช้ ทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ากับอุปกรณ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้สามารถ เครื่องนี้ต่อไว้แล้วนะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นผมเลือก Wi-Fi ในบ้านชื่อว่าแตงกวานี้นะครับ แล้วก็ใส่ password ผมคลิกถัดไป นะครับ หลังจากนั้นเป็นการ Verify ตัว แอล อี ดี เห็นไหมครับ จะมี แอล อี ดี อยู่สองตัว สี สีแดงกับสีฟ้านะครับ ทีนี้มาดูว่าตอนที่เรา ดู แอล อี ดี ตัวนี้สีสีแดงต้องกระพริบนะครับ ต้องกระพริบ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้มันกระพริบตามนี้ ถ้าเกิดมันยังไม่กระพริบ เราต้องไปทำการรีเซ็ตมันนะครับ ไปทำการรีเซ็ตมันที่ตัวอุปกรณ์นะครับ วิธีรีเซ็ตง่ายมากนะครับ วิธีรีเซ็ตง่ายมาก ผมขอวางปากกานี่ก่อนนะครับ ให้มาที่ตัวอุปกรณ์แล้วดูด้านตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีตัว เขียนว่า reset เห็นไหมครับ reset เราเอาเข็มเนี่ยที่ก็แถมมาให้กันในกล่องนะครับ มีอยู่แล้วด้วย แล้วก็กดปุ่ม reset กดแช่ค้างไป จดกดจนเราเห็นว่าไฟที่เป็นสีฟ้าเนี่ย มีการกระพริบถี่ มันจะดับไปก่อนนะครับ กระพริบถี่ แล้วก็ปล่อยเข็มนะครับ อ่ากระพริบถี่แล้วเราปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือสักพัก ไฟที่เป็นสีแดงก็จะกระพริบ ตอนนี้มันพร้อมที่จะเหมือนกับในหน้าแอปที่มันถามแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ พร้อมที่จะให้ให้ให้เชื่อมต่อ งั้นผมมาที่แอปพลิเคชันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ มาที่แอปพลิเคชัน อ่าตามนี้หลังจากนั้นเขาก็ถามว่าตามกระพริบทำนี้หรือยังบอกว่าใช่ แล้วก็บอกว่า confirm the indicator is blinking rapidly ก็คือ เอ่อกระพริบเร็วๆนะครับ กด confirm แล้วก็กด next ไป หลังจากนั้นต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าการเชื่อมต่อมันได้เนี่ย ตรงนี้ก็จะขึ้นมาทีละขั้นตอนแล้วก็จนเสร็จ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีที่ดูนะครับ ดูที่ แอล อี ดี ที่นี่ด้วยก็ได้นะครับ ตัว แอล อี ดี ที่เป็นสีแดงจะติดค้างไม่ไม่กระพริบอีกต่อไป นั่นหมายความว่าการเชื่อมต่อได้แล้ว แล้วก็ดูจากในนี้เหมือนกันนะครับ หน้าแอปพลิเคชันได้เหมือนกันมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แอปพลิเคชันบอกว่าทุกอย่างโอเค นะครับ ทีนี้มันจะมีขึ้นมา ชื่อว่า Six Smart Zigbee Gateway to Test เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Smart Gateway Test แล้วกันนะครับ Smart Gateway Test แล้วผมก็บันทึก จึ๊บ ผมก็ใส่โอ้เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่า ตอนนี้ Gateway เรา add ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของชื่อว่า Smart Gateway Test นะครับ เป็น Zigbee Gateway หลังจากนั้นผมจะต้อง add ตัวอุปกรณ์ ที่จะ add ใช้สัญญาณ Zigbee ในที่นี้ก็คือจะเป็น Smart Switch ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวนี้ก่อนที่มันจะ ก่อนที่มันจะ add ได้นะเดี๋ยวมันจะต้อง reset ก่อนนะครับทีนี้จะ add ผมกด add เข้าไปนะครับ สังเกตนะ add นี้มันจะบอกว่า add sensor ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย แอล อี ดี already blink ก็คือ แอล อี ดี มันกระพริบไหม ตอนนี้ผม add ไว้ก่อนหน้านี้คือมันไม่กระพริบนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำการ reset มันก่อน เพื่อมันพร้อมที่จะทำการ add เข้ามานะครับ ผมก็วิธี reset ง่ายมากนะครับ ใช้การกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างนะครับ กดค้างไว้ จน แอล อี ดี status ที่อยู่ข้างหน้านะกระพริบ ตอนนี้มันกระพริบแล้วนะครับ ผมก็ปล่อยมือได้ หลังจากนั้นผมก็กลับมาที่ Smart Life App หยุดไปเร็วจังนะครับ ผมก็กด ตรงนี้ปึ้ม มันก็ search หา มันกำลังค้นหาอยู่ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่กำลังจะ add เข้ามาใน Zigbee Network ตรงนี้ นะครับ อ่า มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มีสวิตช์ตัวนี้เข้ามา เห็นไหมครับ เข้ามาชื่อว่า Switch Test เพราะผมตั้งชื่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็คลิกเสร็จสมบูรณ์ จึ๊บ จะตั้งชื่อเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ Switch Test หนึ่ง สมมติผมใส่คำว่าหนึ่งเข้าไปด้วย ก็บันทึก นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เข้ามาหน้านี้เห็นไหมครับ ผมก็ออกไป มันจะขึ้นมาที่หน้า Home ว่าตัวใหม่ชื่อว่า Switch Test เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะเข้าไปลองดูว่ามัน control หรือควบคุมหลอดได้จริงไหม หลอดนั้นติดอยู่ใช่ไหมครับ สังเกต status เห็นที่นี่ใช่ไหมครับ ผมก็จะกดที่นี่ว่าให้ดับ อ่า มันก็ดับ ติดใช่ไหมครับ ตัวถัดมา อ่า ติด ตัวถัดมา ตอนนี้สั่งงานได้ละนะครับ หรือผมสามารถที่จะสั่งให้มัน on พร้อมกันทั้งหมดก็ได้ หรือ off พร้อมกันทั้งหมดได้ นะครับ ผมสามารถตั้งเวลา timer countdown พวกนี้นะครับ ตั้งได้หมด นะครับ ส่วนอีกอันที่ผมใช้บ่อยนะครับ ก็คือจะตั้งสวิตช์ตัวนี้ เป็นเหมือน shortcut ไว้นะครับ เป็น shortcut ไว้ สังเกตนะครับ shortcut คืออะไร หรือว่าปุ่มลัดนะครับ สังเกตหน้านี้ยังไม่มีอะไร มีแค่ Smart Life App ผมต้องการมี shortcut ในกรณีที่ผมไม่ต้องการไม่อยากเข้ามาที่ Smart Life App ทุกครั้ง ผมก็ทำ shortcut ของสวิตช์นี้ไว้ที่นี่ หรือปุ่มลัดไว้ เพื่อจะให้เข้าไปถึงสวิตช์ได้ง่าย ผมเข้ามาที่นี่นะครับ เข้าไปที่สวิตช์ เมื่อกี้สวิตช์อยู่ที่ไหนเอ่ย สวิตช์อยู่ที่ จุดไหน เข้าไปที่จะเข้าผ่านนี้ก็ได้นะครับ สวิตช์อ่า สวิตช์ test อยู่นี่ สวิตช์ test หนึ่ง ผมเข้าไปนะครับ แล้วผมก็มาที่มุมข้างบนเนี่ยเป็นรูปดินสอเห็นไหมครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาเจอมาดูว่า add to home screen ข้างล่างนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็กด go to เพิ่ม หลังจากนั้นมันจะ add ไปแล้วนะครับ กลับไปดูที่ home screen นะครับ กลับไปดูที่ home screen กันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่า มาละ เห็นไหมครับ เป็นรูปสวิตช์ สวิตช์ test หนึ่ง ผมก็เข้าไป เป็นปุ่มลัด เข้ามาที่หน้าควบคุมสวิตช์ตัวนี้ได้เลย ลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ปิด อันนี้มัน อ่า ปิด อันนี้มันอาจจะไม่ติดนะครับ ลองดูใหม่ เปิด เปิด ให้ผมลองกดดูที่นี่ ติด อ่า ได้อยู่นะครับ อาจจะ ติดนิดหน่อย เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ในการ add อุปกรณ์เข้าไปใน Smart Life App และลิงก์อุปกรณ์เชื่อมเชื่อมต่อกัน ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่ต้องการทำบ้านตัวเองให้ smart มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการขั้นตอนในการทำทำไม่ยากเลยนะครับ ดูวิดีโอที่ผมทำให้ดูขั้นตอนต่างๆนะครับ เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากแล้วลอง test ดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ หวังว่า ทุกคนคง ทำเองได้นะครับ ขอบคุณครับ ดีครับ